สวัสดีทำตามเราเหรอ
เด็กๆ สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน โชกุนสวัสดีครับ โอเค ต้นกล้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันที่
สิบสี่
เดือน
สิงหาคม
สิงหาเหรอ
พศอะไรลูก
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อ่าเราพบกันในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ เดือนสิงหาคม
พศ
พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนของวันแม่ใช่ไหมคะ
เดือนของวันแม่
ครูยุ้ยใส่เสื้อสีฟ้าอ่านั่งกอดอก ก่อนที่เราจะเรียนเราจะต้องนิ่งก่อนถึงจะเรียนรู้เรื่องเนาะ วันนี้ครูยุ้ยมีอะไรมาให้เล่นเยอะแยะเลย
เยอะแยะทุกอย่าง
ดูเห็นไหม เห็นบนจอไหมคะ
ครับ
เรียนวิชาอะไรเอ่ย
วิ
สิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่
วิทยาศาสตร์ในเรื่องของ
พศ
สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตเยี่ยมมาก ก่อนที่จะเรียนครูยุ้ยขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ถ้าสมมุติว่าครูยุ้ยเนี่ยผมสั้นๆเหมือนเหมือนการ์ตูนตัวเนี้ยเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
สวยไหมล่ะ
สวย
เออสวยมาก เนี่ยครูยุ้ยยืนคู่กับพัดลมเนี่ย พัดลมมีชีวิตไหม
ไม่มี
แล้วครูยุ้ยมีชีวิตไหม
มี
โอ้แสดงว่านักเรียนเข้าใจแล้วเนี่ย ใช่ไหม
ใช่
น้ำตาล อันนี้คืออะไรลูก พัดลม
พัดลมสิ่งไม่มีชีวิต
สิ่งไม่มีชีวิตเออแสดงว่านักเรียนเข้าใจแล้วว่า อันไหนคือสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตเนาะ
โทรศัพท์โทรศัพท์ไม่มีชีวิต
พัดลมเนี่ยมันเดินได้ไหมไม่ได้เลยครูยุ้ยต้องยก มันมันเข้าห้องน้ำได้ไหมลูก
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะงั้นเอาออกดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะ ว่าสิ่งมีชีวิตเป็นยังไง สิ่งไม่มีชีวิตเป็นยังไงอ่ะสิ่งมีชีวิตยกตัวอย่างที่ตัวครูยุ้ยเอง
เลย
ครูยุ้ยเป็นคนเป็นมนุษย์ที่สามารถหายใจได้
เดินได้
เดินได้เนี่ยเดินไปเดินมาได้ใช่ไหม
เดินไปเดินมา
ขยับได้ไหม
ได้
ขยับก็ได้
ก็ได้ก็แล้ว
ต้นกล้าลูกจับมือหน่อย ต้นกล้าขยับได้ไหมน้ำหวานจับมือกับต้นกล้าหน่อย เนี่ยเคลื่อนไหวได้ใช่ไหมใช่ไหมไอติม
จับมือ
ตัวตรงนั่งตัวตรง เวลาเรียนเราจะต้องนั่งตัวตรงแล้วก็กอดอกใช่ให้ฟัง เนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่มีชีวิตเนี่ยโบกมือได้
มีชีวิต
แล้วเวลาครูยุ้ยอ่ะหิวข้าว เวลากินข้าวเสร็จสักพักก็จะมีการขับถ่ายปัสสาวะ
ได้
เวลาคุยกันก็คุยกันรู้เรื่อง แบบนี้เรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิต
เอ๊ะ
นี่เหรอ
อ่า ตรงกันข้ามเลยกับสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยเห็นเห็นพัดลมไหมลูก
เอ๊ะ
พัดลมสิ่งไม่มีชีวิต
พัดลมหายใจได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ถ้าครูยุ้ยสั่งพัดลมไปซื้อข้าวให้หน่อย ไปได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่าอะไร เพราะว่าพัดลมเคลื่อนไหวไม่ได้
มันไม่ได้
ไม่มีการเจริญเติบโตเหมือนครูยุ้ยใช่ไหม
ใช่
ตรงกันข้ามกันเลยเนาะแล้ววันนี้ครูยุ้ยมีตัวอย่างสิ่งมีชีวิต
อ่า แบบนี้
กับสิ่งไม่มีชีวิตมาให้นักเรียนดู แต่ครูยุ้ยอ่ะจะไม่บอกเอง จะให้เด็กๆอ่ะเป็นคนบอกเพื่อนๆ ครูยุ้ยจะขอตัวแทนห้องสองคน
สอง
เดี๋ยวครูยุ้ยจะให้ ไอติมเป็นคนบอก ในสิ่งมีชีวิตว่าตัวอย่างที่มีในสื่อเนี้ยมีอะไรบ้าง
สิ่งมีชีวิต
ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตจะให้โยโย่เป็นคนบอก โอเคไหม
โอเค
โอเคครับ
อ่า ไอติมยืนขึ้น ยืน อ่า ยืน
โยโย่ยืน
ยืนหน้าห้องดีกว่า เพื่อนๆจะได้เห็นชัดเจนมา
โยโย่ยืนด้วย
โยมา มา มาพร้อมกัน แต่พูดทีละคนนะคะ
โอเค
อ่า เวลาเราเรียน เราต้องมีการแสดงออกหน้าชั้นเรียน มีความมั่นใจ อโยยืนตรงนี้ ติม ติมสายตาสั้นไม่เป็นไร ไอติม อ่ะเด็กๆมอง ในวงล้อนี้คือ สิ่งไม่มี สิ่งมีชีวิต
มีชีวิต
เดี๋ยวไอติมจะเป็นคนนำเสนอว่ามีอะไรบ้าง อ่ะติมบอกเพื่อนๆต้นไม้
ต้นไม้ ปลา
ปลา
ดอกบัว
ดอกบัว
เห็ด
เห็ด
นก
นก
เชื้อโรค
เชื้อโรค
ร่างกาย
อ่า ล้วนแล้วแต่มีชีวิตใช่ไหม
แล้วแต่ได้หมด
อ่าแล้วก็ส่งให้ดูกันนะปรบมือให้ไอติมหน่อย แพนด้านั่งก่อน แพนด้านั่งก่อน หลังจากนี้เดี๋ยวคุณครูจะมีอะไรให้ทำทุกคนเลย อ่า ต่อไปฟังพี่โย พี่โยมีอะไรมาให้ดู พี่โยถืออะไรอยู่
ทุกคนฟังก่อน
โอเค ฟังฟัง
สิ่งไม่มีชีวิต สิ่งที่จะไม่เจริญเติบโต
โอ้เยี่ยมมาก
เคลื่อนที่และเคลื่อนไหวเองไม่ได้
อ่า เคลื่อนที่และเคลื่อนไหวเองไม่ได้ มีอะไรบ้าง มาฟังกัน
ดวงอาทิตย์
อ่า
หิน น้ำ เครื่องดื่มน้ำ
อ่า แล้วก็
อากาศไว้แอร์
อะไรอีก
โต๊ะไว้กินข้าว
อ่า
ดินสอไว้เขียน
อ่า
หนังสือไว้อ่าน
เยี่ยม แล้วก็
รถไว้ขับ
รถไว้ขับ
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์ โอเค ปรบมือให้โยโย่หน่อย ทุกอย่างที่โยโย่บอกมาก็คือเป็นสิ่งไม่มีชีวิตเพราะทุกอย่างไม่มีการเจริญเติบโตอ่ะทิวดู
ครับ
เดี๋ยวให้น้องๆฝั่งนี้ดู ต่อไปเรารู้แล้วใช่ไหม ว่าสิ่งมีชีวิตเป็นแบบไหน สิ่งไม่มีชีวิตเป็นแบบไหน
ครับ
เมื่อเรารู้แล้วครูจะพาเรียนรู้ด้วยการเล่นเกม มีใครอยากเล่นเกมไหมลูก
บิงโก
ใครอยากเล่นเกมยกมือขึ้น ยกมือขึ้นสูงสูงใครอยากเล่นเกม การเล่นเกมทุกครั้งจะต้องมีกฎกติกา
พอแล้ว
เพราะฉะนั้นก่อนเล่นคุณครูจะมีกฎกติกาให้นักเรียนฟังก่อนถึงจะเล่นได้เนาะ อ่ะส่วนอันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บไว้เรียนรู้ในชั่วโมงต่อไป สิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้จะเป็นการเรียนรู้จากการเล่นเกม อ่าก่อนที่จะเล่นครูจะอธิบายการเล่นเกมให้นักเรียนฟัง แบบนี้เขาเรียกว่า
บิงโก
แผงเกมบิงโก รูปภาพทั้งหมดที่ปรากฏขึ้นในแผงนี้ล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต เด็กๆจะได้เรียนรู้จากใบนี้ โอเคไหมคะ
โอเคครับ
อ่ะมาฟังกติกากัน พร้อมไหมพร้อมที่จะฟังไหม
พร้อมครับ
อ่า มาเลื่อนดูบนกระดาน อันนี้คือวิธีการเล่นเกมบิงโก นะคะ
ครูยุ้ย
อันนี้คือบิงโก by ครู
ยุ้ย
เยี่ยมมาก โอ้โห ฟังดัง เสียงดังฟังชัดเยี่ยมมาก แสดงว่าอยากเล่นนะเนี่ย
ครับ เย้
เออ ดู เมื่อครูยุ้ยแจกแผง บิงโก ให้จับคู่เล่นนะลูกนะ
สองครับ
ช่วยกันสองคนต่อหนึ่งแผ่นนะ
ครับ
เมื่อครูแจกแล้วจะมีผู้เล่น มีคนหนึ่งประกาศเบี้ย ครูยุ้ยจะเป็นคนประกาศเองนะ เนี่ย มีอยู่ในกล่องสีขาว ต่อไป เมื่อมีคำที่ตรงกับ เมื่อมีคำที่ตรงกับแผงแล้ว เนี่ยสมมุติว่าครูหยิบมา เป็นดอก ดอกอะไร
น้องมะลิ
มะลิ
ดอกมะลิ ในแผงบิงโกมีไหม
มี
มี ให้เด็กๆนำฝาขวดที่เราสะสมกันมา เป็นเวลาหนึ่งเดือน วางลงไปบนดอกมะ
ไม้
ลิอ่าแสดงว่าเข้าใจ ต่อไป ถ้าคู่ไหนสามารถวางครบตามที่กำหนดถือเป็นผู้ชนะ ให้ยกมือแล้วพูดคำว่า
บิงโก
โอ
เยี่ยมมากอ่าดูแนวการวาง
สีส้ม
สีส้มเป็นแนว
ตั้
นอน
ง
สีแดงเป็นแนว
ตั้ง
ตั้ง
สีม่วง
สีม่วงคือแนวทะแยง แล้วก็สีชมพูเป็นตามมุม
สีเขียว
คือผู้ชนะนะคะ
สี
อ่าเริ่มเล่นกันดีกว่า
ฟ้า เย
เย้
้
เริ่มเล่นกันดีกว่า อ่า จะมีใครมาช่วยแจกครูไหมนะ พี่โยช่วยหน่อยแล้ว
โอเค
พี่โยแจกให้หน่อยแล้ว
โอเคเดี๋ยวจัดการให้
อ่ะ แพนด้าคู่กับโชกุน พี่ไอติมคู่กับพี่โย น้ำตาลคู่กับน้องทิว ส่วนน้ำหวานคู่กับต้นกล้าช่วยกันดูนะลูกนะ เอ๊ะเราไปชวนคุณนุกเล่นด้วยดีกว่า เนาะคุณนุกมาเล่นเป็นเพื่อนหน่อย ว่างไหมให้คุณนุกมาเล่นเป็นเพื่อนด้วยดีกว่า จะได้สนุกเล่นหลายๆคนเนาะ เพราะว่าวันนี้เรามาเรียนกันน้อย เหลือกันแค่แปดคนเอง มีครูนุกมาด้วยดีกว่า เนาะ เริ่มกันเลยดีกว่า เด็กๆจะได้มีส่วนร่วมในการเล่นเกม ได้ทั้งสนุกและความรู้ไปในตัว อ่ะพี่ติ๊บหยิบคนแรก อ่ะ อันนี้เรียกว่า
วัว
วัว วัวเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต
มีชีวิต
มีชีวิตเอาวางลงไป ใครมีวัววางลงไป เอาวาง มีไหมน้ำหวาน มีไหมลูกวัว
มี มี
คุณนุกมี อ่าภาพที่หนึ่งคือวัว
วัว
อ่าแพนด้าจับ แพนด้าจับด้วยเร็ว จับมาหนึ่ง
เออบีเบอร์
อ่าแพนด้าจับได้หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ไม่มีการเจริญเติบโตแสดงว่าไม่มีชีวิตอ่าวางลงไป เที่ยววาง อ่ะ ต่อไปต้นกล้า จับให้ครูหน่อย จับให้ครูหน่อยครับ อ่า ต้นกล้าจับได้แอปเปิลแอปเปิลมีชีวิตไหมคะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิลมีชีวิตเพราะว่าแอปเปิลเจริญเติบโตได้ลูกใหญ่ขึ้น อ่าวาง เอาฝาขวดวางบนรูปภาพที่เป็นรูปแอปเปิลต่อไป อ่าทิวจับ ทิวจับให้หน่อยครับ ทิวจับให้หน่อยครับ ทิวจับได้แว่นตา แว่นตามีชีวิตไหมครับไอต ม
นี่ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีแว่นตาไม่มีชีวิตเอาวางลงไป มีใครบิงหรือยังนะ คุณนุกบิงหรือยังนะ
ไม่ได้เลยเนี่ยได้แต่วัว
โอ้โห ใครจะได้ขนมสองถุงนะวันนี้เดี๋ยวคุณยุ้ยจะจับดีกว่าต่อไปนี้ ภาพต่อไปคือนาฬิกา
นาฬิกา
นาฬิกามีไหมนาฬิกาคือสิ่งไม่มีชีวิต มีไหมคุณนุก
ไม่มีเลยอ่ะ
โอ้ไม่มีคนชนะเลยอะ
แพ้แน่ๆเลย
ต่อไปต้นกล้าต้นกล้าลูกมาต้นกล้าหยิบ ต้นกล้าหยิบให้หน่อยเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเนี่ย สีเมจิมีชีวิตไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีอ่าวางลงไปสีเมจิ สีเมจิไม่มีชีวิต ต่อไปคุณยุ้ยจะจับเองแล้วนะ คุณยุ้ยจะจับเองแล้วนะต่อไปคือ นกฮูกมีชีวิตไหมคะแพนด้า โอ้มีชีวิตเยี่ยมมากสนุกไหมสนุกไหม
สนุก
สนุกต่อไป นกแก้ว นกแก้วมีชีวิตไหมพี่ติม
มีชีวิต
นกแก้ว
อ่าวางลงไป มีคนบิงหรือยังนะ ถ้าใครบิงแล้วให้ทำยังไงนะ
อีกู
ยกมือใช่ไหม
ใช
อ่า
่
ต่อไป แมงมุมเป็นสิ่งมีชีวิต
แมงมุม
มีไหมมีไหมแพนด้า
ไม่มี
ไม่มีเหรอโอ้น่าสงสารจังเลยไม่มี อ่ะต่อไป ต่อไป เห็ด
เฮ้
เห็ด
เอ็ด
เฮ้
เห็ดเป็นสิ่งมีชีวิต อ่าต่อไปคุณนุกจับให้หน่อย
มา อะไรเอ่ย นี่อะไรจ๊ะ
สบู่สบู่มีชีวิตไหมคะ สบู่ไม่มีชีวิตเลยยิ่งใช้ยิ่งหมดเนาะโอ้แพนด้าใกล้ชนะแล้วอ่ะ แพนด้าจะชนะแล้วโอ้ ต่อไปเดี๋ยวคุณจะจับบ้าง
จับเหรอ
ต่อไป ผึ้ง
พึ่ง
ผึ้ง ผึ้งเป็นสิ่งมีชีวิตไอช่วยกันดูแล้วผึ้งผึ้งผึ้งมีไหมผึ้ง
ไม่มี
โอ้โยโย่ไม่ค่อยมีเลยอ่ะผึ้ง
ไม่มีอีกแล้ว
โอ้ใครมีคนชนะแล้วอ่ะ
อะไรนะ
ใครใครนะ ต่อไปดอกบัว
ดอกบัว
ดอกบัวดอกบัว
เลขเจอแล้ว
ดอกบัวโอเควางเลย
ได้
ดอกบัว ดอกบัวก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน
ต่อไป
ต่อไปคุณยุ้ยหยิบมาได้สองอันขออนุญาตแมงมุม แมงมุมขยุ่มหลังคาแมงมุมก็มีชีวิต อ่าโอ้ไปหลายภาคแล้วนะยังไม่มีคนชนะเลยทำยังไงดีนะ โอ้ ต่อไป แหวน แหวนมีไหม
วัน
แหวนโชกุนมีไหมลูกโชกุนช่วยแพนด้าดูเร็วแหวนไม่มี
ไม่ไม่
ชีวิต ต่อไป ครูยุ้ยจะจับอีกแล้วนะ ลูกโป่ง
ลูกโป่
ลูกโป่ง
ง ลูกโป่
ลูกโป่งนี่ไงลูกโป่งลูกโป่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตนะ
ง ลูกโป่
เป็นสิ่งไม่มีชีวิต
ง ลูกโป่ง
จับอีกแล้วนะ
กิ้งก่า สวัสดีค่ะ
สีเมจิกสีเมจิก
เอจิก
สีเมจิกนี่ไง นี่ไง
ไอศ
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีหรอโอ้โหโยนางสารจังไม่มีสีเมจิกคือสิ่งไม่มีชีวิต ต่อไปเดี๋ยวครูยุ้ยจะเป็นคนจับเอง ต่อไป ดอกกุหลาบ อ๋อมีแล้วเหรอดอกกุหลาบเป็นสิ่งมีชีวิต อ่ามีคนชนะหรือยังมีคนชนะหรือยัง
ใช่
น้ำตาลจับให้หน่อย น้ำตาลจับให้หน่อย
ดูดู
ดอกบานชื่นนี่ไงดอกบานชื่นนี่ไง
ดอกบานชื่น
เป็นสิ่งมีชีวิตอ๋อ เอ๊ใกล้หรือยังนะ
ไปหรือยัง
โชกุนจับให้หน่อย อ่า ดินสอสี ดินสอสี เป็นสิ่งไม่มีชีวิตเจอคนบิงโกแล้วคุณนุ
ใช่เลย
ก น้ำหวานยกมือขึ้นบิงโก
ว้าว ตบมือให้น้ำหวานหน่อย
ปรบมือให้น้ำหวานหน่อย อ่ะดูสนุกไหม
สนุกครับ
สนุกแล้วเราจะมาเล่นกันอีกเนาะ เดี๋ยวเราจะออกมาดูว่าสิ่งที่เราจับมีอะไรบ้างสิ่งไม่มีชีวิตกับไม่มีชีวิตขอตัวแทนห้องหนึ่งคนเนาะเพราะแผนนี้เป็นของพี่ไอติมให้พี่ไอติมมาสรุปหน้าชั้นเรียนให้หน่อย มาลูกขอตัวแทนหน่อยครับ มา พี่ไอติมเป็นตัวแทนให้หน่อยนะ ว่าสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตอะมีอะไรบ้างอ่ะเรามาดูที่สิ่งมีชีวิตก่อนมีอะไรบ้างพี่ติมพูดสิ
บัว
วัว
ดอก
ดอก
โอเค
นกลูก
นก
อ่าต่อไป
นกแก้ว
เยี่ยม
แมงมุม เป็ด ผึ้ง
ดอกบัว
ดอกบัว แมงมุม
แมงมุม
ดอกกุหลาบ
เยี่ยม
ดอกไม้
เออเก่งมาก ต่อไปสิ่งไม่มีชีวิต ตัวนี้คือ
หุ่นยนต์ แว่น นาฬิกา ดินสอสีเมจิก
สบู่
สบู่แหวน ลูกโป่ง
แล้วก็มีสีเมจิกอีก
สีเมจิก
แล้วก็
ดินสอ
ดินสอสีเยี่ยมมากตบมือให้ตัวเองหน่อย เยี่ยมแพนด้าขอบคุณมากแพนด้าไปนั่งก่อน วันนี้เราได้ทั้งความสนุกและได้ทั้งความรู้ใช่ไหม อ่ะแพนด้านั่งก่อนลูก วันนี้เราเรียนในเรื่องของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ได้ทั้งความรู้มากมายแล้วก็ได้ทั้งเล่นเกมบิงโกที่มีความสนุกสนานใช่ไหม
ได้เยอะ
ครูยุ้ยขอบคุณเด็กๆนะที่ตั้งใจเรียนวันนี้ คลิปสอนวันนี้จะทำให้เด็กๆอ่ะ มีความสุขครูยุ้ยก็มีความสุข เข้าใจไหม
เข้าใจ
อ่าเพราะฉะนั้นขอบคุณมากนะคะอ่า ให้เด็กๆขอบคุณพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครั
ขอบคุณคร
ั
บ
บ
ขอบคุณค่ะ
คุณครู
อ่าปรบมือให้ตัวเองหน่อย เยี่ยมมากต่อไปใครจะเป็นคนช่วยครูยุ้ยเก็บ
โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเล่นเกมบิงโกในวิชาอื่นโอเคไหม
โอเค
โอเค เก่งมากวันนี้เก่งมากเหนื่อยกันไหมลูก
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยแสดงว่าสนุกแน่ๆเลยไม่เหนื่อยอ่ะใช่ไหมหูน้ำหวานเนี่ย
ใช่
น้ำหวานเขาชนะด้วยแนว ตั้ง เดี๋ยวครูจะบอกว่ามีอะไรบ้าง เนี่ย
อิชิมิ
ดินสอแมงมุมดินสอสีลูกโป่งและก็แหวนชนะบิงโกในแนวตั้งนั่นเองเก่งมากเยี่ยมน้ำหวานเยี่ยมมากเก่งมากโอเคขอบคุณค่ะ
ปัง ขอบคุณครับ
ครับผม